คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออก
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ พบกับรายการตามทางพระพุทธเจ้ากันเช่นเคยครับ รายการตามทางพระพุทธเจ้าพบกับท่านผู้ฟังในค่ำของคืนวันนี้ด้วยศรัทธาของคุณนฤมลธรรมรักษ์ศรัทธาของคุณบุษรากุลานุสนศรัทธาของคุณปราณีสงเคราะห์ธรรมศรัทธาของคุณศักดาเผือดงามร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพ ขออนุโมทนาในกุศลศรัทธาของท่านดังกล่าวแล้วมาณโอกาสนี้และขอให้กุศลผลบุญจากการที่ได้ร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพส่งเสริมงานเผยแผ่ธัมมะสร้างมหากุศลให้ธัมมะเป็นทานตามคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ตรัสว่าสัพพทานังธัมมทานังชินาติ ก็แปลว่าการให้ธัมมะเป็นทานชนะการให้ทั้งปวง มหากุศลจากการที่ร่วมกันให้ธัมมะเป็นทานในคืนนี้ขอจงได้เป็นพลวะปัจจัยให้คุณนฤมลธรรมรักษ์ให้คุณบุษรากุลานุสนให้คุณปราณีสงเคราะห์ธรรมและให้คุณศักดาเผือดงามทุกท่าน ขอจงได้มีความสุขกายสุขใจพร้อมทั้งมีสติมีปัญญาแตกฉานในธัมมะสามารถที่จะปฏิบัติตนให้ล่วงพ้นจากทุกภัย ทั้งหลายทั้งปวงนะครับขออนุโมทนาสาธุ แล้วคืนวันพรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณชนินโพพิจิตรรับเป็นเจ้าภาพเอาก็จะได้อนุโมทนาสาธุกับศรัทธาของคุณชนินโพพิจิตรร่วมกันนะครับคืนนี้ได้เวลาฟังธัมมะแล้วขอเชิญท่านผู้ฟังสู่บรรยากาศเรียนรู้ธัมมะจากคำสอนของพระพุทธเจ้าต่อจากคราวที่แล้วจากนี้ได้แล้วครับ
ใจนี้ก็มีผลอีกด้วย นะแต่เรายังไม่เคยเห็นผลของกรรมะทางใจ ฉะนั้นเราทำสมาธิทำวิปัสสนา ทำอกุศลที่ถูกเก็บไว้เนี่ยเราไม่ทราบเลยว่ามันอยู่ที่ไหน วันนี้รู้ครับ นะรู้ขอให้เราได้ ให้ความสำคัญตรงนี้นะครับ ตกลงนะกรรมดี กรรมชั่วขึ้นอยู่กับเจตนาต้องการอะไร นะ ก็สร้างอารมณ์นั้นขึ้นมา สรุปเลยนะฮะ ทั้งกรรมดีต้องการอะไร ก็สร้างอารมณ์นั้นขึ้นมา กรรมชั่วต้องการอะไรก็สร้างอารมณ์นั้นขึ้นมา ต่อได้ไหมฮะ อารมณ์ที่สร้างขึ้นมานั้นเป็นสมบัติของใคร ใครเป็นผู้สร้างคนนั้นก็ได้สมบัตินั้น ฉะนั้นทุกวันนี้เราไม่ทราบ ว่าการกระทำลงไปการพูดลงไปความคิดอะไรลงไปนั้นมันมีผล และผลต่างๆเหล่านั้นมันไม่ได้เป็นของคนอื่น มันเป็นของผู้ที่สร้างขึ้นมา ก่อขึ้นมา และก็กำหนดขึ้นมาเองใครทำ คนนั้นก็ได้ นะฮะ เราไม่เข้าใจตรงนี้พุทธพจน์จึงไม่ค่อยมีความหมาย คำสอนพระพุทธเจ้าจึงไม่ค่อยมีความหมาย ทั้งที่พระเจ้าตรัสนะกัมมุนาวัตติโลโกนะสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม มันก็เข้าหูขวาแล้วก็ออกหูซ้าย หรือไม่ก็เข้าซ้ายแล้วมันก็ออกไปทางขวามันไม่เกิดความเข้าใจ ทำไมไม่เข้าใจเพราะเราไม่เคยเอาเข้าไว้ในใจ เหมือนวัวควายเพราะเราไม่เคยเอามันเข้าคอกมันก็ไม่เข้า ถ้าเราเคยเอามันเข้าคอกอะไม่ต้องต้อนมันถึงเวลามันเดินเข้าคอกมันเองนะ เช่นเดียวกันนะครับ อารมณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจเนี่ย ถ้าเราเคยโยนิโสมนสิการ มันจะชำนาญในการโยนิโสมนสิการพอได้ยินปุ๊บจิตมันคิด แยกแยะทันทีเลย แต่ถ้าเราไม่เคยโยนิโสมนสิการ ได้ยินปุ๊บ ไม่รู้ ดีไม่ดีต้องไปที่เมื่อกี้เขาพูดว่าไงวะ ต้องกระซิบคนข้างๆนะ เพราะเราไม่เคยจับอารมณ์นั้น มาโยนิโส มนสิการ ถ้าเราจับอารมณ์นั้นมาโยนิโสมนสิการนะเราจะพบถ้อยคำที่ใช้ทุกวันนี้ผิดพลาดเยอะ แล้วการผิดพลาดในการใช้ถ้อยคำก็ก่อให้เกิดความเข้าใจผิดนะฮะ เกิดความเข้าใจผิดนะฮะ ฉะนั้นการใช้ถ้อยคำผิดก็เกิดความเข้าใจผิด เมื่อเกิดความเข้าใจก็มันก็จะต้องเป็นหนทางที่ได้เสพคุ้นกับอารมณ์ในทางที่ผิดๆนะครับ นะเพราะฉะนั้น เจตนา ที่เป็นบุญก็สร้างอารมณ์ที่เป็นบุญ เจตนาที่เป็นบุญก็สร้างอารมณ์ที่เป็นบุญที่เรียกว่าทำบุญ ทำบุญเนี่ยก็คือทำไปตามที่เจตนาสร้างนะครับ เจตนาต้องการทำอย่างไรก็ทำไปตามเจตนาอย่างนั้น เช่นการทำบุญ อารมณ์ที่เป็นบุญที่เรียกกันว่าทำบุญ หรือเรียกกันว่า บุญกิริยาวัตถุก็ได้นะครับ นะ เรียกว่าทำบุญหรือเรียกว่าบุญกิริยาวัตถุก็ได้ ฉะนั้นความเป็นไปของ อารมณ์ นะที่เจตนาสร้างขึ้นมา เราไม่ทราบเลย เราไม่ทราบเลย เมื่อเราไม่ทราบอารมณ์ที่เจตนาสร้างขึ้นมาสร้างขึ้นมาเราก็ไม่รู้ที่มาและก็ไม่รู้ที่ไป ไม่รู้ที่เกิดบุญไม่รู้ที่เกิดบาป แถมยังไม่รู้ด้วยว่าการมานี่มาเพราะอารมณ์อะไรก็ไม่รู้ ไปเพราะอารมณ์อะไรก็ไม่รู้ ที่จริงแล้วมันเป็นเรื่องของจิตกับอารมณ์นะครับ ทำบุญก็เป็นเรื่องของจิตกับอารมณ์ทำบาปก็เรื่องของจิตกับอารมณ์การตายก็เรื่องของจิตกับอารมณ์การเกิดก็เป็นเรื่องของจิตกับอารมณ์ พ้นไปไม่ได้เลยนะครับ เพียงแต่ว่าเราไม่รู้รายละเอียดของจิต สร้างอารมณ์ขึ้นมาเพื่ออะไร อารมณ์ที่ เราประสบนั้นสร้างกันไว้ตั้งแต่ชาติไหน เราก็ไม่ทราบเลย เราไม่เคยคาดคิดมาก่อน ที่จะต้องถูกไฟไหม้ ที่จะต้องถูกฟ้าผ่า ที่จะต้องถูกแผ่นดินถล่ม ที่จะต้องถูกพายุกระหน่ำบ้านพังเพ ไม่มีใครเคยคิดไปก่อนหรอกครับ แต่มันเกิดเพราะมีเหตุให้เกิด มันเกิดเพราะมีเหตุให้เกิด เราไม่รู้เหตุให้เกิด เราก็ต้องประสบกับความเสียใจ ร้องไห้ แต่ตอนที่เราทำกับคนอื่น เราไม่เคยเห็นคนอื่นเขาเสียใจร้องไห้ แต่เวลาผลของกรรมก็กระทำลงไปแล้ว มาถึงตัวเราเราจึงรู้ได้ แต่เราก็ไม่รู้ว่าทำไมเราต้องเสียใจทำไมต้องเรียกร้องไห้ทำไมต้องถึงความวิบัติทำไมต้องถึงความพลัดพรากเราไม่สู้ เรียนนะครับ คำสอนของพระพุทธเจ้า ทำให้เราได้รู้และก็เข้าใจ เมื่อรู้และเข้าใจซะได้ มันก็ไม่เปลืองน้ำตาเท่าไหร่ เพราะไม่รู้ไม่เข้าใจเราจึงต้อง ลงไปนอนดิ้นอยู่กับพื้น ตีอกชกกาย ร้องครวญครางเหมือนคนเป็นบ้า ในหลักฐานบอกเหมือนคนที่ถูกตัดมือตัดเท้า นอนดิ้นครวญครางอยู่ ลองนึกว่าภาพแต่คนตัดมือตัดเท้าเนี่ยฆ่าให้ตายดีกว่าใช่ไหม เล่นตัดมือตัดเท้าแล้วก็ปล่อยให้ดิ้นลึกเดินก็เดินไม่ได้จับแล้วก็จับไม่ได้ เหมือนกัน น่าเลยหลักฐาน นะนอนดิ้นร้องครวญครางเหมือนคนถูกตัดมือตัดเท้า นี่ครับ เพราะไม่รู้เหตุ ไม่รู้ผล <laughs> ไม่รู้เหตุทำเอาไว้ตั้งแต่อดีตไม่รู้ผลนี่เป็นผลของ กรรมที่ทำไว้แล้วในอดีตนะฮะ เอา ศึกษาใส่เจตนาที่เป็นบุญก็สร้างอารมณ์ที่เป็นบุญเราเรียกกันว่าทำบุญ หรือเรียกกันว่าทำกรรมแต่คนบ้านเราจะบอกทำกรรมนี่หมายถึงในทางที่ไม่ดีมากกว่าในทางที่ดี ทั้งที่ทำกรรมเนี่ย ทำดีก็เรียกว่าทำกรรม ทำชั่วก็เรียกว่าทำกรรมเพราะคำว่ากรรมนั้นมีความหมายได้ทั้งทางที่ดีและทางที่ไม่ดี นะให้เราได้เข้าใจถ้อยคำในการพูดถึงนะครับ อธิบายสักนิดหนึ่ง นี่พูดไปแล้วนะฮะ จำได้ไหมครับที่พูดมาทั้งหมดนี้เป็นเรื่องของเก่า ที่เรียนไว้แล้วตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้ว แต่ก็ต้องพูดอีกครั้งหนึ่ง เพราะสังเกตแล้วพูดอีกก็จดอีก <laughs> พูดอีกก็จดอีก ฉะนั้นเราจำเป็นนะฮะ ที่เรียกว่าบุญเพราะเป็นเหตุให้เกิดผลดี ที่เรียกว่าบุญเนี่ย เอาบางทีเราไม่รู้ไปทำบุญไปทำอะไรก็ไม่รู้นะ เอาสตังค์ยื่นให้เขาก็แล้วกัน นี่เขาเรียกว่าทำบุญ ส่วนมากเราจะรู้จักแค่นี้นะฮะ เรารู้ว่าเอาสตังค์ให้เขาก็เรียกว่าทำบุญ แต่ที่จริงทำบุญไม่ใช่ทำแค่เอาสตังค์ให้เขาก็เรียกว่าทำบุญหรอกครับ เพราะเรียกว่าทำบุญเนี่ย ต้องเข้าใจความหมายคำว่าทำบุญซะ เหมือนคนทำไร่ก็ต้องรู้จักความหมายคำว่าทำไร่ เหมือนคนทำนาก็ต้องรู้จักความหมายของคำว่าทำนา เหมือนคนทำสวนก็ต้องรู้จักของคำว่าทำสวน ทำบุญก็ต้องรู้จักความหมายของคำว่าทำบุญ ฉะนั้นเราก็ต้องเข้าใจว่าทำบุญหมายถึงทำเหตุ ทำบุญนะฮะ ทำเหตุให้เกิดผลดี และผลดีนี่แหละภาษาบาลีเรียกว่ากุศลวิบาก วิบากนี่แปลว่าผล กุศลนี่แปลว่าเหตุให้เกิด กุศลนั่นแปลว่าเหตุให้เกิดผลดี แต่อันผลดีหรือว่ากุศลเนี่ยนะให้เข้าใจนะฮะ นะ กุศลนี่แปลว่าเหตุให้เกิด ผลดี ผลดีที่เกิดจากกุศลก็เรียกกันว่ากุศลวิบาก ทำบุญก็ได้ผลของบุญ ทำบาปก็ได้ผลของบาป นั้นทำบุญก็ได้เหตุให้เกิดผลดี นะผลดีก็เรียกว่ากุศลวิบาก แปลว่าผลของบุญนะครับนะ อ้าวจดไว้แต่ไปเทียบเราแล้ว มาถึงเรื่องการทำบุญ ได้คำตอบเลยใช่ไหมฮะมีคำถามนะฮะบุญคืออะไร จด แล้วก็จำ จำแล้วก็เอาเข้าไว้ในใจ ต่อไปเราได้ยินคำว่าทำบุญเราจะได้รู้ว่าอ๋อเราทำเหตุ ทำบุญก็คือทำเหตุให้เกิดผลดี ผลดีที่เกิดจากการกระทำบุญเรียกกันว่า กุศลวิบาก นะฮะ บุญคืออะไร บุญคือเหตุให้เกิดผลดี ซ้ำกันมาที่จดมาเมื่อกี้นี้ ซ้ำจดอีกครับ จดอีก เพราะจดบ่อยๆมันช่วยทำให้เกิดจำ จำบ่อยๆก็ช่วยให้เกิดเข้าใจ เข้าใจบ่อยๆก็ช่วยให้นำมาใช้ได้อย่างถูกต้อง การใช้ได้อย่างถูกต้องผลที่ถูกต้องมันก็เกิด นี่ฮะ นะ ผลดีเรียกว่ากุศลวิบาก อันนี้ภาษาธรรมะเขาเรียกกันว่า นิยามความหมาย นะนิยามความหมาย นิยามแปลว่า กำหนดความแน่นอนครับ กำหนดความแน่นอนในแต่ละคำละคำละคำ เพราะ ถ้อยคำที่แน่นอนเนี่ย คำสอนของพระพุทธเจ้าครับ เมื่อวานซืนนี่สิ เมื่อวาน มีคนถาม เรื่องวาจาสิทธิ์ ขออภัยนะ ลืมบอกไปว่าผู้มีวาจาสิทธิ์นั้นมีผู้เดียวในโลก คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้อื่นจะมาตั้งตนเป็นผู้วาจาสิทธิ์ไม่ได้ครับ ลืมบอกไป คิดไม่ทัน กับไม่ทันคิด สองอย่างนะฮะคิดไม่ทันแล้วก็ไม่ทันคิด ถ้าคิดทัน นะแล้วก็ทันคิด ก็จะได้บอกเขาว่าผู้มีวาจาสิทธิ์มีผู้เดียวในโลก ถ้อยคำที่เป็นหนึ่งในโลกคือถ้อยคำของพระพุทธเจ้า ถ้อยคำของพระพุทธเจ้าเท่านั้นนะ ที่แน่นอนที่สุดในโลก แม้แต่คำว่าบุญก็ให้เข้าใจว่าเป็นถ้อยคำของพระพุทธเจ้านะฮะ บุญคือเหตุให้เกิดผลดีเป็นวาจาสิทธิ์ของพระพุทธเจ้าครับ ฮะ บุญคือเหตุให้เกิดผลดี ผลดีภาษาพระพุทธเจ้าเรียกว่า <coughs> กุศลวิบาก กุศลนั่นดี วิบากแปลว่าผล ผลที่ก่อให้เกิดผลดีนะฮะ ผลอันเกิดจากการทำดีพูดดีคิดดีก็เรียกว่ากุศลวิบาก ฉะนั้นต่อไปนี้พูดถึงทำบุญปุ๊บจิตใจเราเป็นฮะ ทำเหตุให้เกิดผลดี ฉะนั้นเหตุให้เกิดผลดีเนี่ยเราเรียกกันว่า ทำบุญนะ หมอเขาต่อว่า ไม่ค่อยจะดื่มน้ำ ในขณะที่บรรยาย อ้าวนึกขึ้นได้ก็ดื่มสักที ถ้าลืมก็ตลอดทั้ง3 ชั่วโมง <laughs> อ้าวตกลงนะ ถ้อยคำของพระพุทธเจ้าเนี่ย จดจำแล้วต้องเข้าใจนะ จดจำแล้วต้องเข้าใจ คำไหนเป็นของพระพุทธเจ้า ให้เข้าใจว่านั่นเป็นคำที่แน่นอนไม่มีการเปลี่ยนแปลงครับ นั่นคือวาจาสิทธิ์ของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าบอกว่า พระเจ้าสุปพุทธะจะต้องถูกธรณีสูบ ภายใน7 วัน ครบ7 วันก็ถูกธรณีสูบ นะฮะเทวทัตจะต้องถูกธรณีสูบภายใน7 วันครบ7 วัน ครบวันที่7พระเจ้าแสดงธัมมะอยู่ที่ เชตวันมหาวิหาร สงฆ์ทั้งหมดรายงานพระเจ้าบัดนี้เทวทัตมาถึงตรงนั้นแล้วบัดนี้เทวทัตมาถึงหน้า วิหารเชตวันแล้วพระเจ้าก็บอกว่าเทวทัตจะไม่เห็นเราในอัตภาพนี้ ขนาดมาถึงหน้าวัดเชตวันแล้วนะฮะ พระเจ้ายังบอกว่าเทวทัตจะไม่เห็นเราในอัตภาพนี้ เป็นไงฮะ พอถึงหน้าวัดเชตวัน มีสระน้ำ ทำให้เทวทัตร้อนขออาบน้ำก่อนค่อยไปพบพระพุทธเจ้า นะ บริวารก็วางคานหาม พอเท้าแตะถึงพื้นแผ่นดินแยก รับคนที่ใจบาปไม่ได้ แผ่นดินนะฮะลองรับเขาสิเนรุก็ได้เขาคิชฌกูฏเวภาละรับได้หมดนะฮะเขากี่ใบกี่ใบรับได้หมด แต่รับคนใจบาปอย่างเทวทัตไม่ได้ แผ่นดินแยก เทวทัตก็ทรุดลงไปตามแผ่นดินแยกตามลำดับ และไฟในมหาอเวจีก็แลบขึ้นมา ดึงเทวทัตลงไป คำพูดของพระพุทธเจ้ามีเป็นสองไหมฮะ เทวทัตจะไม่เห็นเราในอัตภาพนี้ แล้วก็เป็นความจริง ตั้งแต่วันนั้นถึงบัดนี้เทวทัตไม่ได้เห็นพระพุทธเจ้า ทั้งที่ไปถึงใกล้จะถึงวัดเชตวันแล้ว แต่คำพูดของพระพุทธเจ้าเป็นหนึ่งเสมอ ดังนั้นคำพูดพระเจ้าบุญเป็นเหตุให้เกิดผลบุญ เป็นหนึ่งเสมอครับ บุญจะเป็นเหตุให้เกิดผลของบาปไม่ได้ บุญเป็นเหตุให้ได้รับความสุขความเจริญความก้าวหน้าบุญเป็นเหตุให้ได้มี ลาภมียศมีชื่อเสียงบุญเป็นเหตุให้มีอายุวรรณะสุขะพละยศอธิปไตย เป็นผลของบุญทั้งหมด ก็ยังเป็นหนึ่งเสมอนะฮะ ไม่ใช่เป็นหนึ่งเฉพาะเทวทัตจะต้องตกนรกภายใน7 วัน นะ หรือว่า ผู้ที่ ปิดทางพระพุทธเจ้าคือพระเจ้าปุสสพุทธะสุปพุทธะจะต้องตกนรกใน7 วันเท่านั้นนะครับ ถ้อยคำที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ทุกคำทุกประโยคขอให้เข้าใจนะว่าเป็นหนึ่งไม่มีเป็นสองครับ ทุกวันนี้เราไม่เข้าใจคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เราจึงไม่ค่อยมั่นใจ ไม่ค่อยมั่นใจ สู้ลัทธิอื่นไม่ได้ สู้ศาสดาอื่นไม่ได้ เบี่ยงเบนไปเอาลัทธิอื่นศาสดาอื่น มากขึ้นและก็มากขึ้น แล้วยิ่งมารู้เมื่อวันวาน มีคนมาบอก ว่า เอาลัทธิพราหมณ์เข้ามานี่เดี๋ยวนี้พระธรรม ไม่ขอเอ่ยชื่อแต่เขาเอ่ยชื่อให้ฟัง เป็นระดับสมเด็จด้วย โอ้โหยิ่งฟังแล้วยิ่งเศร้าใจ นะ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่า ชาวพุทธขาดความรู้ความเข้าใจในพระพุทธเจ้ามากขึ้นมากขึ้น จึงเบี่ยงเบนไปนับถือลัทธิอื่นศาสดาอื่นมากขึ้น เมื่อเช้าผมจึงพูดรุนแรง บอกวัดเนี่ยเป็นสมบัติของพระพุทธเจ้า มอบให้สงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้าเนี่ยดูแล ผู้ที่ดูแลสมบัติของพระพุทธเจ้าเราเรียกกันว่าสมภาร สมภารจะต้องดูแลสมบัติของพระพุทธเจ้าไม่เอาลัทธิอื่นศาสนาอื่นมาตั้งไว้ในสมบัติของพระพุทธเจ้า แต่ปัจจุบันนี้ มีการหล่อ มีการสร้าง ปูชนียวัตถุของลัทธิอื่นศาสนาอื่นเอาไว้ในวัด ถ้ามากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นผมจึงต้องพูด ว่ามันเป็นบาปอย่างมหาศาลนะครับ เป็นมิจฉาทิฏฐิไม่ใช่เฉพาะตนเองนะฮะสร้างความเป็นมิจฉาทิฏฐิให้กับประชาชนที่เคารพนับถือท่านด้วย อันนี้อันตราย ของชีวิตอย่างมากมาย ก็ฝากไว้ให้เราได้เข้าใจ ว่าบุญเนี่ยคำว่าบุญคำเดียวนะฮะ เป็นวาจาสิทธิ์ของพระพุทธเจ้า แม้แต่คำว่าบาปคำเดียวก็เป็นวาจาสิทธิ์ของพระพุทธเจ้า ให้เราได้เข้าใจอย่างนี้ และบุญเนี่ยมีเฉพาะในพระพุทธศาสนาเท่านั้นนะฮะ ไม่มีในลัทธิอื่นไม่มีในศาสนาอื่นนะครับ เพราะคำว่าบุญเป็นภาษาบาลีของพระพุทธเจ้า ลัทธิอื่นศาสนาอื่นเกิดที่หลัง พราหมณ์จะมีก่อนเกิดก่อนแต่เขาไม่ใช้คำว่าบุญเขาใช้ว่ายัน ใช้คำว่ายัน การพิธีบูชายันของเขาคือพิธีทำบุญของเขา ยันบุญของพระพุทธเจ้า แสดงไว้อย่างชัดเจนว่าทำยังไงที่จะเป็นบุญ นะฉะนั้นเราจะต้องมาศึกษาเรื่องบุญซะให้เข้าใจเพื่อเราจะได้ไม่รู้ผิดเข้าใจผิดแม้แต่คำว่าบุญคืออะไรต้องรู้ก่อน บุญคืออะไรต้องรู้ก่อนครับ ถ้าเราไม่จักบุญคืออะไร
ท่านผู้ฟังที่เคารพท่านผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการ ตามทางพระพุทธเจ้า นำเสนอท่านผู้ฟังโดยองค์กรชาวพุทธถิ่นกาขาวชมรมผู้ใฝ่ในธัมมะและศรัทธาของคุณนฤมลธรรมรักษ์ศรัทธาของคุณบุษรากุลานุสนศรัทธาของคุณปราณีสงเคราะห์ธรรมศรัทธาของคุณศักดาเผือดงามร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพขออนุโมทนาสาธุมาณโอกาสนี้นะครับแล้วคืนนี้เวลาหมดเวลาต้องติดตามรับฟังกันใหม่ในคืนวันพรุ่งนี้นะครับคืนวันพรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณชนินโพพิจิตรรับเป็นเจ้าภาพเอาก็จะได้อนุโมทนาสาธุกับศรัทธาของคุณชนินโพพิจิตรกันในคืนวันพรุ่งนี้นะครับคืนนี้เวลาหมดเวลาจากลาท่านผู้ฟังไปก่อนขอความผาสุกขอความสวัสดีขอความมีปัญญาจงบังเกิดมีกับคุณนฤมลธรรมลักษณ์คุณบุษรากุลานุสรณ์คุณปราณีสงเคราะห์ธรรมคุณศักดาเผือดงามและท่านผู้ฟังทุกท่านโดยทั่วกัน สวัสดีครับ
ในหัวข้อ ธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออกบอกมาทางชมรมอย่าปล่อยปัญหาหมักหมม อารมณ์โกรธโลภหลง ศึกษา พระธรรมทำจิตใจให้สวงส่องรักษาศีลให้มั่นคงจะไม่ลง อบาย